เมื่อเช้านี้ค่าย ที วี ซี นะคะก็รวมพลดาราทั่วฟ้าเมืองไทยเลยทีเดียวเอ่ยชื่อใครมากันหมดไม่ว่าจะเป็นนี่เลยพี่อ้ำอธิชาตินะคะพลอยเชอร์มานโดนัทศรีริต้า Tui Kiatkamol แม้แต่พี่คลาวเดียจักรพันธ์ก็มาด้วยนะคะและก็ยังมีเป็นอีกกองทัพใหญ่เลยทีเดียวกับงานละครเรื่องใหม่ที่เห็นแววดังสนั่นมาแล้วล่ะค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องก็อุดมด้วยนักแสดงคับคั่งพอกันนะคะแค่ชื่อเรื่องก็รู้แนวแล้วกับนายซ่าข้าแสบละคร comedy รสชาติเข้มข้นที่ดึงสองนางเอกยอดฝีมือต่างรุ่นพี่ Mam Jintara กับ Donat Manassanun มาโชว์ฝีมือปะทะกันให้แฟนๆตื่นตาตื่นใจเรื่องราวของสาวใหญ่ดวงกินผัวกับหลานสาวมหาเศรษฐีพันล้านที่ไม่รู้ที่มาของตัวเองร่วมการันตีความฮาด้วยสามพระเอกนะคะสามต่อต่างรุ่นพระเอกต่อ Tui Kiatkamol อาต้อย Settha และพี่ต้น จักรกฤษณ์งานนี้จะได้ดูอาต้อยเป็นมหาเศรษฐีอัลไซเมอร์จำสมบัติของตัวเองไม่ได้ต่อตุ้ยนะคะเป็นหนุ่มสุดเจ้าชู้อารมณ์ดีขี้เล่นและยังเป็นละครตลกเรื่องแรกของสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์อีกด้วยค่ะ
ในเรื่องต้องเล่นแบบพิศวาสพี่ตุ้ยมากรักพี่ตุ้ยมากพี่ตุ้ยหล่อจริงๆอะพี่
ใช่ ครับผม ฮะ
เป็นแฟนคลับเลยอะ
<laughs> ก็เล่นเป็นผู้ชายละลาฮะแบบจีบจีบฮาฮาสนุกสนานกับกับกับผู้หญิงทั่วไปในเรื่องตื่นเต้นครับดาราครับข้างครับ
เป็นเด็กผู้ชายแก่นๆซ่าๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยกลัวใคร แล้วก็พอมาเจอพี่ Mam Jintara ก็เลยต้องเปลี่ยนแบบแต่งตัวเป็นผู้หญิงจับออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเกาหลีรับรองว่าต้องสนุกแน่ๆเลย
ใช่
อือหือสองเรื่องสองรสเลยทีเดียวนะคะก็ต้องติดตามกันให้ได้อ่าแล้วเราก็จะเก็บภาพเบื้องหลังมาฝากอีกเยอะๆนะคะ
อืมครับ อยากทราบเหมือนกันครับว่าดวงกินผัวเป็นยังไงนะฮะ
เออก็จะได้ดูกันในเรื่องนี้เลยนะคะ
มานะครับ